วันที่สิบสามแล้วนะคะ วันที่สิบสามแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดู วันที่สิบสามแล้ว มา เริ่มกันเลยนะคะ ชอบมากเลยท่านี้ สควอต แล้วก็นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไปข้างๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบดีกว่าโดน ห้าน้อยไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ไปข้างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้านข้าง เหนื่อยเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปด้านข้าง พักก่อน ทำยังไงนะคะ ก็ค่อยๆเริ่มลดละมั้งนะ ช่วยกันดูหน่อยวันที่เท่าไหร่สิบสามแล้ว เดี๋ยวก็คอยมาดู ครบสามสิบวันเมื่อไหร่ก็ <laughs> เป็นกำลังใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังที่เห็นนี่ของแมวนะคะ แมวเล่น กัดเล่น หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอ